เราถึงโอเวอร์โอเวอร์จัง
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าเราไม่เคยมี
โฉนดเท่านี้ก็โชว์อยู่นั่นแหละว่าทันมาเนี่ย
นะคะ
เราไม่เคยมี
สวัสดีค่ะมาพบกับนิชาหลานย่าอาชินะคะ
แต่ว่า อยากจะบอกว่าตรงตรงที่นี้เนี่ยนะทั้งหมู่บ้านนี่แหละนะ
ป้าจะเอาอะไรมาโชว์ย่าอาชินะคะ
ทั้งหมู่บ้านนี่แหละนะเพราะว่า
ก็ยินดีกับลุงและป้าด้วยนะคะเนาะ
เพราะว่าย่าก็ตื่นเต้นนะเพราะว่า
ไม่ใช่ที่โฉนดไม่ใช่อะไรไงนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะทุกคน
ของย่าก็ไม่มีเหมือนกัน
มินก็ไม่เคยเห็น
สวัสดีค่ะอันนี้ขอเป็นโอกาสพิเศษเพราะว่า
ฮะโอ้ มาลืมลำลืมลำแถวบ้านเนี่ย
อืม
เพราะว่าป้าแตนมีโฉนดเป็นครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรก
อ่า
อืม
คิดว่า
เปรี้ยวไปจับมา
จริงเราไม่เคยเห็นจริงๆนะ
เพราะว่าบ้านกกอกเราก็
เอาเอา
ก็เป็นเป็นที่ที่ไม่มีโฉนดอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ใช่
กล้องค่อยก็มีเออไปตั้งไว้เปิดอยู่นั่น
เป็นอะไรที่มันสุดยอดแห่งความดีใจแล้วก็
นะ
ทุกคนก็คงอยากจะเห็นแหละเพราะว่าบางคนก็บอกว่าเรามโนบ้างปลอมบ้างอะไรบ้าง
ต้องไป อะไรอยู่ อ่า
อ่ะ
เอามาเอามาให้ย่าดูก่อน
แต่น้องๆแอดมินน้องๆแอด
เจ้าคือหลายคนเดี๋ยวบ้าน
ย่าย่าเป็นยังไง
น้องๆแอดมินบอกว่าคือไม่เคยเห็นโฉนดเลยใช่ไหมเพราะว่าแถว
ไม่เคย
ยังไม่เคย
นี้มันไม่มี
ไม่เคยเลย
เลย
เพราะว่าแถวนี้มันไม่มี
ถ้าคนไหลอยู่ทางนอกผมเอามา
แถวแถวนี้
ไม่มี
ได้อยู่บ่
ไม่เคย
อ๋อจะถือไอ้เบิ้งบาทนี่
ได้บ่
สิเบิ้งเงินทาย
นี่นะคะ
เอา
แอดมิน
พี่
เอามาได้
ได้บาท
แอน
อยู่บ่
พี่โอ
โอ้
อันนี้ไหลอยู่บ่
แอดเปียวแล้วก็แอดเนนะคะรวมทั้ง
ไล่อยู่
เนี่ยข่อยไปเอา
ย่าชินะคะทุกๆ
เปิดไฟได้แอน
ไฟเสีย
คนนะคะ
เอา
ค่ะ
ยังไม่
โทรศัพท์ข่อยมาก่อนเด้อ
เอาไปทำไมไป
เคย
ไฟ
มาท่าน
ไฟ
ไอ้นี่
เห็นโฉนด
เสีย
ไฟโดนฟ้าผ่าวันนั้นแหละ
ที่ดินนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ
ไฟถือฟ้าผ่า บ่เห็นหูโอ้ยไฟถือฟ้าผ่าบาท
เลยย่าชี้มือสั่นจะไปจับโฉนด
ย่าย่าที่จะต้องรอดูเหรอ
เพราะว่าย่าไม่ย่าไม่เคยเห็นนะโฉนดที่นี่มันไม่มีสักหลังเลยว่าโฉนดเป็นยัง่ไง
ใช
เอ้ย
ย่าก็อยากอยากรู้ว่าโฉนดมันเป็นแบบไหน
อืม
เออจริง
สนุกสนุกอาจ
เห็นแต่สมุดสีเขียวน่ะนะป้าแตนของเฮา
บอก
สมุดเล่มสมุดเล่มเขียว
สมุดเล่มเขียวสมุดเกษตรยาย
เกษตรอันนั้นละอันนั้นละเฮาไปอ่างอ่างนะ
ข่อยกะมี่ ข่อยกะมี่อยู่สมุดเกษตรกร
สมุดเกษตรกรมีแต่สมุดเล่มเขียว
อ่ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาให้ย่าชีดูนะคะ
มันจะมี
ก็เอาอีพ่อเขาไปใส่แล้ว
ว่าอีพ่อเจ้า
เพราะว่าใส่อีพ่อเบิ่งน้ำไหน
ไม่
เออให้ให้ตาชาญดูด้วยไหม
แกนอนอยู่ตรงนั้นแล้วทีนี้แกออกมาแล้วนะ
ไปน้ำแล้วเบิ่งดูมอไซค์อยู่หันอยู่บ่ไปเบิ่งดูซอมังกรดู
เดี๋ยวย่าจะไปเรียก
ไปซ่อมมา
อย่าไปซอมังกรไปซอ
อ่ะไปซ่อม
ตาชาญ
มังกร
ก่อนก่อน
นะคะ
แต่ให้อีพ่อเบิ่งน้ำ
นะคะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าพี่น้องเลยไปน้ำพญาซ่านกัน
ตาซ่านเดี๋ยวสบัดนี้ตาซ่านเห็นบ่
ตาซ่านกับบ่ได้เคยเห็นด้วยกันล่ะ
หน้าหน้ากล้องเราจะให้ดูแค่ข้างในข้างในพลาสติกเนาะแล้วค่อย
ตะกะตอบแล้วไปเอิ้นละมาไหม
อืม
จะดูเต็มๆก็ค่อยหลังหลังกล้องเนาะ
แต่เรียก เราเห็นซะโนด
หลังหลังกล้องเราจะให้ดูแบบเต็มๆเลย
เดี๋ยวเราเราไปย่าหนิงไปนั่งอยู่ตะกะตอบ
บอกด้วยกระต๊อบอ๋อ
อ่าสต็อปไว้สะก่อน
กระต๊อบไปสักก่อนแต่ว่าไรโซนนี่เห็นไปแล้วนี่ <laughs> อย่าโชว์เลขโฉนดเด้อป้าอ๋อจ้าจ้าเดี๋ยวเขาเอาไปน้องมันถามเบิ่งโฉนด
เมย์จะไป
แต่ละคนนะคะ
อันนี้รอดูโฉนดนะอันนี้อัน
อย่าไปฮะ
นี่นะคะเราดูโฉนดนะคะแต่ละคนนะคะ
นี้หลับแล้วต้อง อันนี้หลับ อันนี้หลับ
ผู้ไวผู้ไทยเห็นไหม
อืม
ดูมันอยู่ในกล่องนี้ให้เบิ่ง
คิด พอดี
ฮะ
รูปค่ะรูปคังคุ
ฮะ ข้างคู่
คังคุแห่งกกอก
ดูดูคิว
ลุงกับรับ
ดูคิวย่าชินะคะดูคิวสวยมากเลยนะคะ
ย่าชี
อ่ะวันนี้เปรี้ยวแต่งตัวให้ย่าว่าอะไรนะครู
เมื่อเช้าเมื่อเช้าพี่เนเห็นไหม
เห็นรูปจากป้าแตน
เอฟซี บอกว่าฝ้าขึ้นหน้าเต็มเลยจ้าเดี๋ยวมันก็หาย
ป่าว่าซะ
นี่นะคะยาที่เขียน
ไป
ฮะ
เนาะอ่ะลูกสาวเปรี้ยวจัดให้
นะคะอืม
ฝ้า ฝ้าขึ้นหน้าก็ย่าดอกคอยว่าเป็นปลากัน
ต้อง
ไหลมันจะเหิงแต่นานแต่เครื่องชั่วโมงหมดนี่ป้าดเอาหอดหมื่นไหลจะเป็นยังหรือแต่เครื่องชั่วโมงอีกเครื่องชั่วโมงเอาอีกครึ่งชั่วโมงแรกห้าพันครึ่งชั่วโมงหลังห้าพัน
เอฟ ซี คิดถึงป้า
จ้า
คิดถึงป้ามาอยู่
แสดงว่า แสดงว่าเลขเลขโฉนดเนี่ยเพราะว่ามีคอมเมนต์บอกว่า ป้าป้าบอกเลขโฉนดหน่อยจะเอาไปซื้อหวยมาสั่นว่า บางคนบอกว่าอย่าโชว์เลขโฉนด แสดงว่าโอเคแสดงว่าเขาไม่ให้โชว์ใช่ไหมเราก็จะไม่โชว์นะคะเราให้รู้ว่าเป็นโฉนดก็พอ
เดี๋ยวให้ดูหลังไมค์แบบเต็ม
อืมหลังไมค์หลังไมค์ค่อยดูแล้วค่อยเอาไปซื้อกัน
ในในซอง
น่าจะเก็บ
แล้วตกใจ
ดูแอนสะใจมาก
เลขโฉนดก็
แอนจะเก็บไว้คนเดียว
เอาง่ายๆบอกบอกเลขหนึ่งเนาะ
ไม่
ใบหวยแล้วป้าแตนใบหวยแล้ว
บอกเลขหนึ่งอ่ะ
บอก
บอกเลขเดียว
มันจะใช่เลขโฉนดหรือเปล่า
อ่ะก็บอกแค่เลขเดียวไงเลขโฉนดเรามีแปด
อ๋อ
ไม่
ใบแล้วใบแล้ว
มาแล้ว
มีหนึ่งมีแปด
ตัว
เลขโฉนดเรามีแปดนะทุกคนแค่นั้นแหละเออนะคะ
แต่ต้องเข้าแล้วแหละ
เคลียร์ก็ไปหานะคะพี่น้อง เลขโฉนดเรามีแปด
เอาแม่
มาแมน
ป้าให้ถ่ายได้ไหม
บอกได้แค่สามตัวท้ายเอามาค่ะมาค่ะ เพราะว่า
ถ่ายได้
คือนานๆทีมาไม่เป็นไรนะบ้านก็ติดไว้เฉยๆแหละกันแบบว่ามันมันมากเกินไป
โอ้ลุง
รอตาชาญอยู่พี่น้อง รอบพยาชาติคือถาเหิงแท้
มาแล้วค่ะ
อย่าชมหมดสป้าอันตรายว่าสันว่า
อันนี้เรียกว่าท่านายนอน
ใช่ไหมหมดเลยนะ
เออถ้านายนอนหรือว่าเราจะหัวเราะเราอะไรนายก็หลับเลยเลย
ตาชาญอยู่ไหมคะ
มาแล้วค่ะลุง
มาแล้วมาแล้วเหรอ
ตามมาแล้ว
ถ่ายพ่อหอยก่อน
ป้าจะรับ
คิดดูทุกคนทั้งไลฟ์สดทั้งถ่ายคลิปทำงานทำการแบบขยันขันแข็งมาก
สวัสดีนะคะต้อนรับเข้าสู่
อะไรนะเขาบอกอ่ะ อย่าขี้ข้านอย่าขี้ข้านขี้ข้านสิบ่มีหยังกินพี่น้องเอ้ยนี่แอดมินสำหรับ
ย่าหนิงเรียกพี่
ไฟหลอดนี้มันเสียนะคะ เลยไม่ได้เปิดมันเลยมืด ไฟซอดไฟซอดไฟไฟไฟฝ่าพา
ไปไปตา
อยากจะสัมภาษณ์อยากจะถาม
ถามยังไปไม่ไปสัมผัส
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ก็หอไปสัมผัสเลย
ใจเลย
สัมภาษณ์โลดวันนี้
ถามยัง
เมื่อนั้นก็เห็นยกหนังไฟแว่ไฟแว่ขึ้นมานะ
เดี๋ยวว่าของดีเนาะ
มันเป็นยังไงครับ
น่าเห็นบอถ้าถ้ามันเป็นของดีเนี่ย จะยกแค่นิดเดียวพอให้คนสงสัย
บอก
อืม
โอ้แต่คือเห็นกาขุดแดง
แหมโอ้ยแต่ไม่เคยเห็นหรอพ่อ
ๆโอ้
ฮะ
เป็นอย่างนอ
อย่าง
พอเห็นแต่คุดด
เห็นแต่คุดด
ขนาดตาชาญยังไม่เคยเห็น
ำแต่ก็เห็นแต่คุดดำพอคุดดำมีบ่ไม่เด็
มี
สีน้ำเงินหรือเปล่า
คุดสีเขียว
มันมีสามสี
แค่สำเนา
มันมีสามสี มันได้สามสี
สามสีบอกน้ำเงินเขียวแดง
ไลฟ์ได้ไหมคะป้า
ไม่ได้ค่ะ
ไลฟ์ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
คลิปเอาหนูหนูไลฟ์ขายของพอดีเลย เพราะว่าอันนี้จะไม่ได้เห็นหมดก็เลยให้ถ่ายคลิปเป็นบางส่วนแค่นั้นเอง
รับค่ะขนาด
อย่าโชว์ค่ะป้ากุหลาบแดงบอกนะคะ เจ้าทำอะไรไลฟ์หรือคลิป
คลิปครับ
โอเค อันนี้คือนอนไม่รู้ไม่รู้สึกรู้สานะคะทุกคนพยาพ่นกันนอนแบบไม่รู้สึกรู้สาเป็นอย่างเลย
ไปนั่งเลยป้าไปนั่งเลย ป้าจะโชว์ให้ให้ป้าให้ตาได้จับเป็นคนแรก
อ๋ออันนี้ก็หลับได้หลับดี
ใจ
จับอะไร
ใจจับอะไร
จับโฉนดนั่นแล้ว
ไม่รู้เลย
จะให้ตาจับอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
เดี๋ยวดูก่อน
จับกล้อง
เออดูดูก่อนดูก่อน
ยังไม่รู้เลยว่าจะจับอะไร
ขอจะได้ตั้งได้
จะให้จับลูกผู้สาวบ่
จับลูกก็อยากจับมันได้เด้อ
บ่
เอาไปขังมันนอนนั่นล่ะ
อ่ะใครจับให้ป้า
หยอกหยอกหยอก
มองไม่แอนมองนี้ก็ได้มองนี้ได้ตรง
เอาว่าไปแสดงความดีใจกับป้าหน่อย ป้าได้อะไรเขาว่านะ
เอามาให้พ่อดู
โอ้
อยากป้าอยาก
ไม่อยากรู้
อยากให้พ่อเป็นคนจับเป็นคน
นี่
ไม่ให้ออก
ให้ดูลางๆก่อน
คุณคุณ
นี่นี่
เคยเห็น
ก่อนแป๊บเดี๋ยวก่อน
เคยเห็นโอ้
เดี๋ยว
เอาแค่นี้ก็พอแค่นี้ก็พอ
ไอเห็นแต่ตาคุดข้างบน
หลับ คนหลับก็หลับ
เดี๋ยวเต็มเต็มๆค่อยไปดูหลังไมค์นะ
โอ้ยอยากเบิ่งอยากเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หากระดาษ
แวบแวบวัมวัม
เมซ่านตื่นเต้นขนาดเลย
ถ้าเบิ่งหัวใจนะ
คนกำลังตื่นเต้นนะฮะ
ถ้าเบิ่งหัวใจนะป้า
เพราะเรายังไม่เคยเห็นนะฮะ
ตึ๊บตึ๊บอยู่บ่ป้า
ต้องบอกหัวใจ
แต่ชาก็ตื่นเต้นนะแสดงความดีใจด้วย
ยังไม่ได้เห็นอยู่ถ่ายก็ได้
ถ่าย